สวัสดีค่ะ เพจขายส่งตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครค่ะ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ค่ะตุ้งติ้งนะคะพาทุกคนมาแพ็คไข่นะคะลงกล่องนะคะว่ามาเบิ่งหนูนะคะ
จับขึ้นจับขึ้นก่อน
ทุกคนค่ะว่าไข่ขีดนึงนะคะเฮาสีได้ประมาณสักหังนะคะ ทุกคนค่ะ พอเฮาเก็บไข่มาแล้วนะคะ มันก็สิมีขี้ดินทรายนะคะ ติดมานำนะคะ อันนี้ให้เฮาเขาฮ้องว่าหยังฮึแบบสะเหลาออกหนนะเนาะสะเหลาขี้ดินทรายออกก่อนนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะเฮาสะเหลาขี้ดินทรายออกแล้วก็ให้มันเหลือ ประมาณแค่หั่งนะคะ นี่เฮาก็เอามาซั่งค่ะ นี่หั่งตั๊กแตนเนาะก็เป็นป้องเป็นป้อง ถ้าเปรียบหั่งตั๊กแตนเด้อมันคือหยังมันคือมักสลีปีค่ะ ทุกคนมันสิเป็นป้องเป็นป้องแบบนั้นค่ะ ตอนนี้มันสิยังไข่ลีบๆอยู่ แต่พอมันฮอดเวลาฟักนะคะ มันก็สิเริ่มใหญ่ขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะสำหรับหนิงนะคะหนิงกะสิเอามาซั่งก่อนนะคะ ใส่ถุงน้อยๆนะคะ ทุกคนค่ะซั่งนะคะ ถุงละขีดนึงถุงละขีดนึงนะคะ แบบนี้นะคะเฮากะสิซั่งก่อนนะคะ โดยที่เฮาจะใส่เครื่องซั่งนะคะกะใส่เครื่องซั่งปกติเลยค่ะ ทุกคนค่ะกะขีดนึงนะคะ อันนี้คือร้านเฮานะคะ ต้องแจ้งแบบนี้ก่อนต้องบอกก่อนว่าร้านเฮานะคะสีซั่งแต่ไข่นะคะ ขีดนึงพอดีเป๊ะเลยบ่ได้เอาขุยมะพร้าวมาบ่ได้เอาอันนู่นนี่มาซั่งป่นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือขีดนึงเป๊ะๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่ตรงที่สิให้ทุกคนเบิ่งชัดๆเนาะอันนี้นะคะ มันก็สิอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะคะ เลข 0.2 นะคะ เห็นบ่นี่คะอันนี้ก็คือขีดหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะก็สิได้แบบหลายๆนะคะ หลายๆห้างแบบนี้เลยเด้อทุกคนเด้อนี่ล้วนๆเลยค่ะ ตุ้งติ้งบ่ได้สั่งคุยตุ้งติ้งบ่ได้สั่งหยังเพราะสิบอกเลยว่ามิจฉาชีพนะคะซุมื้อนี้นะคะ ทุกคนค่ะถ้าร้านที่บ่เชื่อถือนะคะ ตาม Facebook ตามอิหยังให้เฮาระวังเลยนะคะ ทุกคนค่ะก็คือเขาสิ ให้เฮาอยู่ดอกสักหั่ง2หั่ง3หั่งแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีเตือนภัยออกมาคู่มือเลยค่ะ ทุกคนค่ะก็อยากให้เบิ่งดีๆเนาะก่อนที่สิซื้อนะคะ ให้มันมีเพจมีอิหยังเจือๆมีเบอร์โทรมีโต๊ะเซตได้นะคะ ว่าอยู่หม้องใดอิหยังจั่งใดนะคะ ทุกคนค่ะก็อยากฝากลูกค้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ พูดถึงว่าราคามันก็สูงแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมของตลาดเฮาเนาะอยากก็มีคนอยากเลี้ยงค่ะ ตอนนี้ค่ะ มีแต่คนสนใจอยากเลี้ยงนะคะนี่ค่ะ ทุกคนอันนี้นะคะ เป็นขั้นตอนการอบไข่ค่ะ ทุกคนค่ะหลังจากที่เฮานะคะตั้งนะคะ ไข่มานะคะ ขีดหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะได้หลายเด้อทุกคนเด้อนี่ขีดหนึ่งเต็มๆนะคะสั่งเฉพาะไข่เด้อร้านเฮานี่สั่งเฉพาะไข่นะคะ1ขีดนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็เอาทรายใส่ทรายนี่ค่ะให้สีดน้ำให้มันซุ่มๆนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ สีดน้ำใส่แล้วเราก็เอาใส่กล่องแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กล่องอันนี้ก็สิมีฝาปิดเนาะอย่างเรียบร้อยให้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะ ซื้อไข่กับเฮาเฮาก็สิเฮ็ดให้แบบนี้เลยค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ไปแล้วก็พร้อมไข่กับลูกค้าเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เฮาก็ เอาทรายลงให้มันเรียบๆเด้อทุกคนเด้อข้างล่างนี่ให้มันเรียบๆจักหน่อยเด้อ เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนไอตัวที่2นะคะ ที่เราสิใส่เข้าไปในกล่องนะคะ ก็จะเป็นขุยมะพร้าวค่ะ ทุกคนอันนี้กะใส่น้ำเนาะนี่ใส่น้ำให้มันซุ่มจักหน่อยเด้อทุกคนเด้อนี่ให้มันซุ่มจักหน่อยเราก็เอามาใส่กล่องเลยนะคะ นี่นะคะทรายเรากะ นี่ค่ะ บ่ต้องใส่หนาปานใดเด้อทุกคนเด้อนี่ ก็สิเป็นขุยมะพร้าวนะคะ นี่นะคะ เรียงใส่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นความหนาของขุยมะพร้าวนะคะ ทุกคนนะคะตุ้งติ้งให้เบิ่งชัดๆเนาะนี่นะคะ ทุกคนค่ะ ข้อดีนะคะของการใส่ขุยมะพร้าวนะคะ หนากว่าทรายนะคะ สมมุติว่าถ้าเราส่งจัดส่งแบบนี้นะคะ มันกะสิเบานะคะ ค่าส่งมันกะสิบ่แพงปานใดเด้อทุกคนเด้ออันนี้ก็คือข้อดีนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะบ่ต้องใส่หนา แบบนี้เราก็ใส่วางไข่เข้าไปค่ะ นะคะเทไข่พอเราเทไข่ลงเราก็เรียงเรียงนะคะ ให้มันเป็นระเบียบเนาะเวลามันออกมันจะได้แบบ ออกง่ายนะคะ ทุกคนค่ะนี่
นี่นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับขีดนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณ100หังค่ะ ทุกคนค่ะนี่100ห่วงอันนี้เลยค่ะ100ไข่เลยค่ะ ทุกคนค่ะบวกลบเด้ออาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าเนาะแต่ละหังกับบ่ซ้ำกันนะคะ
เสร็จแล้วค่ะเฮากะใส่ขุยมะพร้าวลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะสำคัญเลยนะคะสั้นทั้งเทิงนี่อย่า เขาว่าอย่างอย่าทับมันแห้งนะคะ ทุกคนค่ะให้มันแบบ พุดขึ้นมาได้ค่ะเนาะ บ่ต้องทับมันคือเฮาแค่วางลงแปะๆทางหน้ามันซื่อๆแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ ทุกคนตอนนี้กะแล้วแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวตุ้งติ้งสิให้เบิ่งนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สังเกตได้ว่าไข่จะอยู่กลางๆนี้นะคะ ทุกคนค่ะทางเทิงก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะกะปิดฝาได้เลยค่ะเป็นการอบไข่เลยนะคะ ทุกคน
เสร็จแล้วนะคะเราก็สิปิดฝาไว้เลยนะคะ อบไว้เลยนะคะบ่ต้องเจาะรูบ่ต้องหยังเพราะว่าในการฟักของตั๊กแตนนะคะ มันมักความร้อนค่ะทุกคนค่ะ หลังจากเราใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นับ8มื้อนะคะ ที่มันจะออกจากไข่นะคะ หรือว่าใช้เวลาในการฟักนั่นเองค่ะทุกคน
นะคะพอเฮาเอาลงกล่องได้เรียบร้อยนะคะเฮากะสิเขียนนะคะสำหรับร้านเฮานะคะเฮาสิเขียนมื้อที่ฟักเนาะก็คือระหว่างวันที่25ถึง31กรกฎา คมนะคะ นี่นะคะ มื้อที่ฟักเนาะนี่ค่ะ เฮาก็เขียนไว้แบบนี้แล้วก็พร้อมที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะ ทุกคน นี่นะคะ
กาแล้วไปแล้วนะคะสำหรับการชั่งไข่ตั๊กแตนนะคะ ว่าขีดหนึ่งได้เท่าใดนะคะ แล้วก็วิธีการอบไข่นะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ ตุ้งติ้งสิมาแชร์ความรู้ในการเลี้ยงตั๊กแตนเรื่องใดก็กดติดตามไว้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตุ้งติ้งเนาะ สำหรับแม่นไผที่อยากได้นะคะ ไข่ตั๊กแตนนะคะ หรือว่าแม่ตั๊กแตนสดๆนะคะ ก็ติดต่อมาหาหนิงได้ค่ะ ตามเบอร์โทรนี้นะคะ ติดต่อมาหาตุ้งติ้งได้ค่ะ หรือว่าสิมาเยี่ยมมายามอยู่เฮือนก็ได้ค่ะ ทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ตุ้งติ้งขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ไว้วางใจร้านเฮาเนาะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ